เสียงหัวเราะคุ้นๆ ผมว่าแล้ว
นี่ขี่วันหลังจะลักไก่ตลอดเลยเขาเล่นแต่ของแบบนี่ลักไก่แบบลักไก่กลุ่มอ่ะ เดี๋ยวต้องต้องต้องไปลงให้เพื่อนๆเขารู้ว่า น้องไปกำลัง
เอาจริงเว้ย
เอาจริงแล้ว
เอาจริงนะไม่ได้เล่นๆละ
อันนี้คือ เอาอีกที่
อีกนิดนึง ลงยังลงแล้วเนี่ย
มันต้องถอดเฟืองมาล้างอีกเนี่ย
ใช่
ใช่
ยังไม่ได้ปั่นเลย
เออดำหมดแล้วเฟือง
ดำอะไร
ดำน้ำมันไง
ทองอะไรเนี่ย
ดำอ่ะ อ๋อเงา
ดูขาจาน สาม ดี สามสิบ
เฮ้ยใส่ผิดหรือเปล่า อ๋อไม่ผิดมันมีสองข้าง
ใส่กันโซตกให้แล้วเนียนเนียน โอ้โหแอโร่เกินมั้งโหดไหมอะ